สวัสดีพี่น้องครับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬแล้วครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์ม ที่ติดตามคลิปผมนะครับว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง Facebook นะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาที่วัด ภูกุ้มข้าวนะครับภูกุ้มข้าวนะครับพี่น้องตั้งอยู่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิพามา เที่ยวนะครับเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกหม่องหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับ วัด ภูกุ้มข้าว นะครับ พี่น้องเบิ่งสถานที่ครับ ช่วงนี้รถก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ เบิ่งสถานที่พี่น้องวัดวาอารามเพิ่น นะครับ บรรยากาศพี่น้อง วันนี้ช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือวิตามิน พาย่างเบิ่งนะครับ วัดภูกุ้มข้าว นะครับนี่ก็จะเป็นโซนไทบ้านพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ขายของแล้วก็จุดให้ทำบุญนะครับพี่น้อง สำหรับวัดภูกุ้มข้าวนี่ก็ เห็นตามสื่อโซเชียลก็สร้างขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ ธรรมดาแหละพี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีแนวหมู่นี้นำ ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ นะครับ ผมก็เคยอธิษฐานไว้ว่าอยากมา เห็นนะครับแล้วก็พา ผู้ที่ศรัทธาสายญาณสายมูมาเบิ่งพร้อมนะครับนี่ก็คือองค์ปู่พญา วิรูปักโขนาคราช นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับ ก็เห็นมาหลายปีแล้วล่ะนะครับตามสื่อโซเชียล ผมเองก็อยากมามื้อนี้ก็มีโอกาสได้แวะมานะครับ องค์พญานาคที่อำเภอโพธิ์ชัย นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง สำหรับพญานาคนะครับวิรูปักโขนาคราชสร้างขึ้นโดยครูบาแม่น นะครับ สร้างขึ้นประมาณปี63 64นี่แหละนะครับ ในช่วง ปี65นี่ในช่วงปลายปีก็จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ นะครับ โดยมีนักร้องชื่อดังในสมัยนั้นนะครับยุคนั้นนั่นก็คือต่ายอรทัยนะครับเพิ่นก็ได้มา รำบวงสรวงมาร้องเพลงถวายเสียง นะครับให้องค์ปู่ พญา วิรูปักโข นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับสาธุ มื้อนี้มีโอกาสได้พาสายญาณสายมูมาเบิ่งนำกัน นะครับ มุมน้ำตกครับพี่น้องครับ มีบรรยากาศก็จะแดดๆจักหน่อยนะครับ น้ำตกครับ หม่องเช็คอินหม่องถ่ายรูป นะครับ สาธุนี่คือองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช พี่น้องเบิ่งครับ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูกุ้มข้าวนะครับอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือพี่น้องมาไหว้หลวงปู่ศิลาอยู่ที่อุทยานถ้ำนะพี่น้องก็ตรงมาเลยเส้นเดียวกัน นะครับเส้น กาฬสินธุ์ตัดไม่ไปมุกดาหารนะครับ นี่ก็จะเป็นคาถาบูชาเพิ่น นะครับบูชาเจ้าปู่ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง คาถาบูชาเพิ่น นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเซ่น ไถ่ธูปนะครับ สำหรับ หม่องบูชาสักการะองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช นะครับหรือพี่น้องมีโอกาสจะ เดินทางมาได้นะครับง่ายครับพี่น้องเส้นร้อยเอ็ดเส้นกาฬสินธุ์ตัดไม่ไปมุกดาหารนะครับเลยอุทยานถ้ำหลวงปู่ศิลามาเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องย่างเบื้องโดยรอบ องค์ปู่พญานาคนะครับนี่ก็จะเป็นผ้าเหลืองที่เพิ่น มาผูกขอพรเขียนชื่อนะครับ
วิรูปักเขหิเม เมตังเมตังเอราปเท
นี่ก็จะเป็นส่วนหางเพิ่น นะครับ
ยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะ
ในส่วน
เกหิเม
ลำโตในส่วนหางของปู่พญานาคนะครับ พี่น้องที่ชมคลิปนี้ก็ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อในหน้าที่การงาน องค์เจ้าปู่นำปกปักรักษานะครับ
มังอปาทโกหิ
คิดการงานก็ให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ นะครับ
ปโตหิงสิมามันหิงสิมาอุปโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเทวราสัพเพภาทานิปัสสันตุมาคินติปาป
นี่นะครับ คนปั้นนี่ อันนี้แค่ผมคาดเดาซื่อๆนี่ครับน่าจะเป็นอาจารย์ ปืดปูนปั้นมั้งครับคนที่ปั้นองค์พญานาคที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยร้อยเอ็ดเฮา น่าจะเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าผมว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยครับ บรรยากาศนะครับ มุม พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สวยงามครับผม วัดภูกุ้มข้าว อำเภอโพธิ์ชัย มื้อนี้ช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬนะครับ พามาชมนะครับ บรรยากาศ ครับ นี่คือบริเวณองค์ปู่พญานาควิรูปักโขนะครับ แห่งวัดภูกุ้มข้าว อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งส่วนอื่นๆ ของวัดนะครับ น้ำตกคือกะเบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิพาย่าง ได้มาเห็นเพิ่นแล้วล่ะนะครับ ผมก็ติดตามตามสื่อต่างๆ ก็เคยคิดไว้อยู่ อธิษฐานว่าอยากมานะครับ แต่ว่าก็ได้มาสมใจแล้ว เพิ่นเฮ็ดดีครับ บรรยากาศก็ธรรมดาบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบท ตามแต่ละพื้นที่นะครับ นี่ก็ตั้งอยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นว่าแต่กี้มีอันนี้ยันมีพี่น้อง ผมเคยติดตามอยู่ มีต้นตะเคียนพร้อมเด้ แต่ว่าเพิ่นเอาไปไว้ไสบุนี่ อ๋อ เห็นแล้ว ต้นตะเคียนนะครับ เพิ่นว่าใกล้มื้อแล้ว พามาขอเบิ่ง <laughs> ครับ ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนนะครับ คนเฮาเนาะ มันก็อยู่ได้ย้อนความหวังอะล่ะพี่น้อง แม่นบ่ครับผม สิพามาเบิ่งต้นตะเคียนนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสนำนะครับ คนก็มาขอพรหลายนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นตะเคียนนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นตะเคียนนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นนะครับ เทพธิดาเทพเพิ่นนะครับ เพิ่นนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ สำหรับวัดภูกุ้มข้าวนะครับ พี่น้องมีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เป็นไงพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์นะครับ สาธุเด้อ นี่ก็จะเป็นแม่ขาวนะครับ แม่ตะเคียนเพิ่นปฏิบัติธรรมนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬเด้อครับเด้อ สาธุบุญนำกันครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ